เอาละครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมก็อยู่ช่อง Mixadit นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวแผนเป็นแผนที่นิยมในเกมออนไลน์นะคือในโหมดออนไลน์เนี่ยจะใช้กันเยอะมากนะครับ ก็คือแผน Canto นะครับ คือ J.CANTO นะผมไม่รู้ว่าอ่านยังไงนะผมก็ขออ่านเป็นแบบนี้นะคือ Canto Canto หรือ Canto อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์ของโค้ชคนนี้กันดีกว่านะครับแผนเนี่ยจะเป็นแผน 4-3-1-2 นะครับ ทั้งoffensive แล้วก็ defensive นะครับ โอเคครับ มาดูนี่ครับ offensive tactic นะครับ 4-3-1-2 นะ สไตล์เกมบุกนะครับ คือ attacking style เนี่ยจะเป็น possession game นะครับ possession game เนี่ยคือสไตล์ที่แบบ เป็นสไตล์เน้นครองบอลเน้นต่อบอลสั้นนะครับ ไม่ได้เน้นโยนบอลหรือไม่ได้เน้น ยังไงนะ คือเน้นครองบอลนะครับ เอาง่ายๆคือเน้นครองบอลนะครับ build up เนี่ยคือการทำเกมนะครับทำเกมบุกนะ การปั้นเกม ก็คือ short pass นะก็คือการส่งบอลสั้นนะครับ เน้นส่งบอลสั้นนะครับ คือ มัน ยังไงอะ ควรส่งบอลสั้นเออง่ายๆนะคือมันก็ส่งบอลยาวได้แหละแต่ว่าส่งบอลสั้นจะมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับ ส่วน พื้นที่ในการโจมตีเนี่ยจะเป็นจากด้านข้างนะครับ ส่วนการยืนตำแหน่งนะครับ การยืนตำแหน่งก็จะเป็นการยืนตำแหน่งแบบว่า ไม่ต้องอยู่ตำแหน่งของตัวเองเสมอไปนะ สามารถสลับตำแหน่งกันได้สามารถผลัดเปลี่ยนกันได้นั่นเองนะครับ ส่วนนี้ครับ defensive style นะคือสไตล์เกมรับนะครับ เมื่อฝั่งตรงข้ามได้บอลนะครับ สไตล์นี้จะเป็นสไตล์ที่แบบว่า จะเน้นครองบอล ยังไงอะไม่เน้นครองบอลครับ เน้นเข้าบอลเร็วนะครับ เน้นกดดันคู่ต่อสู้นะครับ ส่วนพื้นที่การ ป้องกันนะครับคือจากด้านข้างนะครับ ส่วน pressing เนี่ยคือ เน้นกดดันคู่ต่อสู้ระยะประชิดนะครับ เน้น ยังไงเข้าสกัดระยะประชิดนะครับ มาดูทางฝั่งของสไตล์ defensive tactic นะครับ สไตล์เกมบุกเนี่ยจะเป็น counter attack นะคือการสวนกลับนะครับ แผนนี้นะผมแนะนำว่าให้ เราเนี่ยรอคู่ต่อสู้บุกมาใช่ไหมครับแล้วคู่ต่อสู้เสียบอลในแดนเรานะ ประมาณหน้ากรอบเขตโทษหรือไม่ก็ฝั่งกองหลังของเรานะครับ แล้วก็หาตัวที่โยนบอลดีๆครับ อย่างเช่นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ ของ ลิเวอร์พูลนะโยนบอลเนี่ยไปให้กองหน้าคือจะหลุดง่ายมากนะครับสำหรับสไตล์ counter attack สไตล์นี้นะครับ ส่วน build up นะครับคือการเน้นส่งบอลยาวนะครับคือ long นะครับ long คือยาวนะครับ long pass นะครับก็คือส่งบอลยาวนั่นเองนะครับ ก็จะสอดคล้องกับสไตล์ข้างบนนะคือ attack counter attack นะครับ ก็คือพอเราโดนบุกมันเนี่ยแล้วฝั่งตรงข้ามเสียบอลให้เรานะครับ เราก็โยนบอลนะก็คือการ long pass นะคือการโยนบอลเลยก็คือการส่งไกลนั่นเองนะครับ สวนกลับไปให้กองหน้าทำประตูนะครับ ส่วน attacking area นะครับคือพื้นที่การโจมตีนะครับ คือจากด้านข้างนะครับ อันนี้จะเหมือนกับoffensive นะครับ ก็คือโจมตีจากด้านข้างนะครับ ถึงแผนมันจะเป็นเน้น รูปแบบการอยู่ตรงกลางนะครับ แต่ว่า มันจะ ยังไงอะโจมตีจากด้านข้างนะครับ คือจาก คล้ายๆกับ ปีกซ้ายปีกขวานะแต่ว่ามันจะไม่มีปีกซ้ายปีกขวานะแต่ก็จะใช้เป็น CF เนี่ยสองฝั่งหรือไม่ก็ DMF เนี่ยวิ่งออกไปด้านข้างแทนนะครับก็ประมาณนี้นะที่ผมใช้นะครับส่วน position เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ position นะครับส่วนการยืนตำแหน่งนะครับขออภัยพูดผิดนะครับ การยืนตำแหน่งเนี่ยก็จะเหมือนกับ offensive นะครับคือการ สลับเปลี่ยนตำแหน่งกันได้นะครับไม่จำเป็นต้องอยู่ตำแหน่งของตัวเองเสมอไปนะครับ ส่วนเกมรับนะครับก็คือ defensive style นะครับก็คือ all out defense นะครับ all out defense เนี่ยก็คือการถอยร่นลงมารับในแดนของตัวเองทั้งหมดนะครับ all คือทั้งหมดนะครับ ลงมา out นะคือทั้งหมดเลยนะครับ all out defense คือลงมาทั้งหมดเลย ก็จะยกเว้นแค่กองหน้านะครับกองหน้าเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงมาสุดเหมือนกองกลางกับกองหลังนะครับ กองหน้าเนี่ยอาจจะแค่ลงมาอยู่แค่เส้นกลางสนามนะแต่อาจจะไม่ได้ลงมาในแดน ยังไง หน้ากรอบเขตโทษสักเท่าไหร่นะครับ แต่กองกลางอาจจะลงมาเหมือนกองหลังเลยนะครับ คือลงมาช่วยๆกันนั่นเองนะครับ ส่วนพื้นที่การป้องกันเนี่ยจะแตกต่างจาก offensive เนี่ยคือการจะป้องกันจากตรงกลางมากกว่านะครับ ดูจากรูปแผนได้นะคือจะเน้นแบบตรงกลางจะหนาๆคนจะเยอะหน่อยนะครับ คือ ป้องกันประตูจากด้านหน้านะครับ ไม่ ยังไงอะ คือถ้าปีกของฝั่งเขานะครับเลี้ยงบอลมาแล้วก็ จะเข้ามายิงประตูเนี่ยก็จะโดนกองกลางกองหลังกองกลางของเราเนี่ยป้องกันนะครับ วิ่งมาตรงกลางก็โดนนะครับ แต่เปิดมุมจากด้านข้างหรือไม่เปิดมุมครับคือวิ่งมาแล้วก็เปิดจากด้านข้างเนี่ย อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอาจจะโดนง่ายอยู่เหมือนกันนะผมก็โดนมาเหมือนกันนะครับ ส่วนการ pressing นะครับก็คือจะเน้นกดดันเหมือน offensive นะครับ เน้นแบบว่าบีบคู่ต่อสู้หน่อยกดดันคู่ต่อสู้ แล้วก็แย่งบอลและไปชิดนะครับ จะไม่รอดักบอลนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับสไตล์นักเตะนะครับ เรามาดูอันนี้กันบ้างดีกว่านะครับนั่นคือ ผมมีคำแนะนำนะครับให้ท่านผู้ชมสำหรับใครที่จะใช้แผนนี้นะครับว่า นักเตะของเราเนี่ยควรจะมีสไตล์ที่สอดคล้องกับโค้ชนะครับ อันนี้คือสามารถใช้ได้กับทุกโค้ชแล้วแล้วก็ทุกนักเตะนะครับ สามารถดูได้ตามผมเลยนะครับ อันดับแรกครับให้มาดูนี่ครับที่หน้า 2 ของ โปรไฟล์ของนักเตะนะครับ มันจะมีนี่ครับคือคล้ายๆกับ การยืนตำแหน่งการทำเกมอะไรต่างๆเหมือนที่ผมอธิบายไปเมื่อตะกี้นี้นะครับ อันดับแรกครับคือ attacking style ก็คือเหมือนกับโค้ชเลยคือการโจมตีสไตล์การโจมตีนั่นเองนะครับ ก็จะมีทั้ง counter attack แล้วก็ possession game นะครับ ก็สำหรับเลข 99 จากด้านขวานี่ครับก็คือ จะเป็นเลขความถนัดนะคือ 99 คือถนัดมากเหมือนค่าพลังที่เราได้ดูกันไปนะครับก็จะถนัดมากๆเลยนะครับสำหรับ 2 สไตล์นี้คือ counter attack แล้วก็ possession game นะครับ counter attack ก็คือการสวนกลับส่วน possession game คือการต่อบอลสั้นหรือการเน้นครองบอลนั่นเองนะครับ ส่วน build up นะครับก็คือการปั้นเกมนะครับ หรือการทำเกมบุกนะครับ ก็จะมี นี่ครับ short pass แล้วก็ long pass นะครับ คือฟอร์ลันของผมเนี่ยสามารถ เล่นได้ทั้งสองแบบเลยนะครับ เพราะว่าตัน 99 คือแบบนี้สามารถปั้นได้ทุกคนนะครับสำหรับ นักเตะที่ไม่ตัน 99 เนี่ยก็สามารถเอาไปปั้นได้กับโค้ชที่มีสไตล์นั้นๆนะครับ สมมุติฟอร์ลันของผมเนี่ย ไม่ถนัด position game นะครับ แล้วผมปรับแผนคานโตเป็น position game ไว้คือ offensive นั่นเองนะครับ เอาไปเล่นด้วยกันบ่อยๆครับ ค่าพลังตัวนี้มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ เล่นในโหมด event นะครับ โหมดแบบ ที่ได้ของรางวัลนะครับ หรือ ยังไงก็นั่นแหละครับ ได้ของรางวัลเล่นกับบอทนะครับ ก็จะสามารถปั้นตรงนี้ได้ขึ้นนะครับ ผมลองเอาไปเล่นในแคมเปญนะคือมันไม่ขึ้นนะครับ มันจะขึ้นในอีเวนต์นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ attacking area ก็เหมือนเดิมครับ wide center ครับ wide คือจากด้านข้าง center ก็คือ ตรงกลางนะครับ ก็คือเล่นได้เหมือนกันหมดนะครับสไตล์เกมรับก็เล่นได้เหมือนกันหมดนะครับ ทั้งสองอันเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับสไตล์ป้องกันนะก็คือพื้นที่ป้องกันนะคือเล่นได้เหมือนกันอีกแล้วนะครับ คือผมไปปั้นมานะครับ ส่วนอาร่าเนี่ย pressing อาจจะไม่ตันนะ เพราะว่า ผมไม่ค่อยได้เล่นอาร่านะครับอาร่าเนี่ยจะเป็น สไตล์ที่แบบว่าเน้นตัดบอลเน้นดักบอลนะครับ จะไม่เน้น บีบไวนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวแผน J CANTO นะครับ หรือ Canto คันโตคันตูอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขออภัยนะสำหรับที่ไม่ได้เล่นให้ดูนะครับ เพราะว่าเกิดปัญหาที่ฝนบ้านผมตกนะครับสามารถมีเสียงแทรกเข้ามาก็ไม่สามารถอัดได้นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าฝนจะหยุดตกตอนไหนนะครับก็เลยไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ก่อนจากกันไปครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่กดแล้วก็ ขอขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ